วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับมีเรื่องราวนะข่าวสารทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับอยู่ในรายการนี้แล้วรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับอย่างที่บอกวิทย์ดีเด็ดมีทั้งดีแล้วมีทั้งเด็ดด้วยอยู่ในรายการนี้เลยนะครับนะเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมบางทีก็จะโยงไปถึงเรื่องของ สิ่งแวดล้อมบ้างก็มีนะครับสำหรับคุณผู้ฟังนะครับที่ฟังอยู่แล้วนะอยากที่จะไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะครับเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live นะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเลยนะที่จะต้องกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการดีๆนะรายการโปรดรายการดีๆรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์เด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังวิทย์หน้าหนึ่งมีเรื่องราวนะครับจาก จากเรื่องราวของคณะนักประดิษฐ์และนักวิจัยไทยครับนะเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งครับเขาสามารถคว้ารางวัลจากการประกวดประดิษฐกรรมและนวัตกรรมระดับนานาชาติที่นครเจนีวาสาเออสมาพันธ์รัฐสวิสนะครับนะสมาพันธ์รัฐสวิสนะครับก็ยินดีด้วยนะครับยินดีกันก่อนเลยนะแต่ว่าเรื่องราวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรมาฟังกันนะครับในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับวันนี้มีเรื่องราวนะครับกลุ่มอารักขาพืชตรังครับสำนักงานเกษตรจังหวัดตรังครับผลิตขยายเชื้อราบิวเวอเรียครับแล้วก็เมตาไรเซียมเพื่อเตรียมไว้บริการให้พี่น้องเกษตรกรครับอ่าเรื่องราวนี้เป็นอย่างไรได้ฟังกันแน่นอนครับในช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับส่วนช่วงวิทย์สนาโลกครับมีเรื่องราวนี้โอ้ก็ต้องบอกเลยนะว่ากระทบไปถึงมนุษย์คนเราอีกแล้วนะครับมนุษย์เงินเดือนกันอีกแล้วนะเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าเดี๋ยวนี้นะครับหลายต่อหลายองค์กรเริ่มมีการใช้หุ่นยนต์ เอ ไอ เข้ามาช่วยงานหลายต่อหลายงานนะครับตรงนี้ครับจะรับได้หรือไม่รับได้หรือเปล่าเขาบอกว่าหลายบริษัทในสหรัฐอเมริกาเริ่มใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยงานใน เอช อาร์ อาร์ เอช อาร์ นี้นึกถึงเรื่องราวของเอ่องานบริหารงานบุคคลอะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวตรงคล้ายๆท่านนึกถึงเวลาสมัครรับคนเข้าทำงานเงี้ยนะแต่คราวนี้คน ที่จะมารับสมัครนะครับคนเข้าทำงานกลับเป็น เอ ไอ ครับอืมน่าสนใจอย่างยิ่งนะแล้ว เอ ไอ จะทำยังไงจะทำได้ดีเหมือนพนักงานที่พนักงานบริหารงานบุคคลหรือเปล่าอ้าวเดี๋ยวก็มาพิสูจน์กันตรงนี้ในช่วงของวิทย์สถานโลกครับช่วงนี้ไปกันเลยกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง มาถึงช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนนะทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งวันนี้มีเรื่องราวที่เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับจากคณะนักประดิษฐ์และนักวิจัยไทยเราครับสามารถผงาดคว้ารางวัลจากการประกวดประดิษฐกรรมและนวัตกรรมระดับนานาชาติที่นครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสนะครับนะชื่อว่าสมาพันธรัฐสวิสนะนะครับยินดีด้วยนะครับกับทีมคณะนักประดิษฐ์และนักวิจัยทีมนี้นะครับที่สามารถไปคว้ารางวัลจากการประกวดประดิษฐกรรมและนวัตกรรมระดับนานาชาติในงาน นะ The forty-eight International Exhibition of Inventions Geneva ครับที่นครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสครับยินดีล่วงหน้ากันก่อนไม่ใช่ยินดีล่วงหน้าเขาเรียกว่าขอแสดงความยินดีกันอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วนี้เองนะปลายเดือนเมษา ปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับตรงนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไลครับปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวนะกล่าวแสดงความยินดีกับคณะนักประดิษฐ์และนักวิจัยไทยครับที่ได้รับรางวัลจากการประกวดประดิษฐกรรมและนวัตกรรมระดับนานาชาติครั้งที่ สี่สิบแปด งาน The forty-eight International Exhibition of Inventions Geneva ครับและมอบรางวัล Special Prizes on Stage นะซึ่งเป็นเวทีการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมระดับนานาชาตินะที่สำคัญในสหภาพยุโรปมีนักประดิษฐ์นักวิจัยจากทั่วโลกนะนำผลงานเข้าประกวดและจัดแสดงกว่า หนึ่งพัน ผลงานจากกว่า สี่สิบ ประเทศนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ เมษายนที่ผ่านมาณนครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสนะครับโดยนักประดิษฐ์ไทยคว้ารางวัลพิเศษของงาน On Stage รางวัล Industrial Design Prize นะจากผลงานเรื่องนวัตกรรมแผงกันแดดปรับได้อัตโนมัติแบบประหยัดด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ครับโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พฤทธิพรลบ เกิดนะลบพระเกิดนะถ้าอ่านผิดขอไปนะแล้วก็รองศาสตราจารย์ศรีศักดิ์พัฒนวสินนะครับแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้รับรางวัล Pour la Suisse Romande de l'Association นะจากสวิตเซอร์แลนด์ครับคุณผู้ฟังนอกจากนี้ยังมีประดิษฐกรรมและนวัตกรรมอีกสามผลงานที่ได้รับรางวัล Special Prizes on Stage นะจากองค์กรนานาชาติก็คือผลงานเรื่องอาราโกชัยนะครับเกล็ดแคลเซียมคาร์บอเนตชีวภาพที่เป็นประกายแวววาวนะโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สนองเอกสิทธิ์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้รับรางวัลจาก Delegation of Saudi Arabia นะราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียครับผลงานเรื่องนวัตกรรมเซลล์โฟโตอิเล็กโตรคาตาไลสติกร่วมกับโซลาร์เซลล์สำหรับการบำบัดน้ำเสียและระบบผลิตน้ำสะอาดโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฉัตรชัยพลเชี่ยวแห่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้รับรางวัล Office นะ Office de Vovet de Pologne นะสาธารณรัฐโปแลนด์ผลงานเรื่องการคัดกรองมะเร็งเต้านมทางไกลโดยใช้นะใช้ระบบบริหารจัดการภาพอัลตราซาวด์สามมิติอัตโนมัติด้วยเทคโนโลยีคลาวด์และปัญญาประดิษฐ์โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพทย์หญิงจิรายุเอื้อวรากุลแห่งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้รับรางวัลนะฮะจาก Delegation of Hong Kong เขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนอกจากนี้ครับนักประดิษฐ์นักวิจัยไทยยังคว้าเหรียญรางวัลจากเวทีต่างๆในหลายประเทศอีกจำนวนมากครับซึ่งตรงนี้นางสาววิภารัตน์ดีอ่องครับผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะบอกว่าทีมนักประดิษฐ์นักวิจัยไทยสร้างชื่อเสียงและการยอมรับในมาตรฐานของผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมของไทยและส่งเสริมและต่อยอดประดิษฐกรรมและนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลเพื่อใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศต่อไปอ่ะตรงนี้ขอแสดงความยินดีกับนะคณะนักประดิษฐ์และก็นักวิจัยไทยนะที่สามารถ ไปคว้ารางวัลระดับนานาชาติได้นะครับตรงนี้ก็ต้องบอกเลยนะว่าสิ่งประดิษฐ์ของคนไทยเราเนี่ยนะไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับถ้าเราตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วเนี่ยนะรับรองว่าต่อให้ไปประกวดระดับ ระดับท้องถิ่นนะระดับจังหวัดนะครับระดับภูมิภาคนะระดับประเทศระดับอาเซียนนะหรือแม้ทั้งระดับเอเชียระดับโลกก็สามารถคว้ารางวัลกวาดรางวัลกันมาได้เลยนะไม่แน่นะครับว่าทีมนักประดิษฐ์นะทีมนักประดิษฐ์ทีมเดียวอาจจะคว้ารางวัลกวาดรางวัลกันมาจนนะ อ่าเอามาเอามาเก็บในตู้อาจจะเก็บไม่พอหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่านะตั้งใจที่จะทำสิ่งประดิษฐ์ออกมาแล้วเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีคุณภาพที่ นะที่สามารถที่จะนำไปการันตีคว้ารางวัลไปถึงระดับโลกได้เลยทีเดียวนะก็ต้องก็ต้องย้ำกันหลายต่อหลายครั้งนะใครที่ฟังรายการวิทย์ดีเด็ดกันตรงนี้เนี่ยนะก็ต้องว่าคนไทยเรานะตั้งใจถ้าตั้งใจทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคุณผู้ฟังนะ แถมยังที่จะสามารถต่อสู้ต่อกรได้กับทีมอื่นๆจากต่างประเทศได้นะครับก็อาจเป็นได้นะหรือเป็นไปได้นะครับนะถ้าตั้งใจทำลงมือพยายามนะแล้วก็มีความรู้ที่จะนำมาต่อยอดกับงานวิจัยนะครับจนกลายมาเป็นนวัตกรรมหรือว่าสิ่งประดิษฐ์นะบางทีอาจจะ ไม่ถึงขั้นไปคว้ารางวัลหรอกแต่ว่าสิ่งประดิษฐ์เนี่ยมาได้เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะครับจะเห็นว่ามีหลายต่อหลายสิ่งประดิษฐ์นำไปต่อยอดอะไรได้อีกเยอะบางทีสามารถนำไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์อีกต่างหากโอ้นะโก้เลยนะรับรองว่านะ ทำคุณประโยชน์ทำเงินได้หลายต่อหลายอย่างบางทีคว้ากล่องคว้ารางวัลอะไรมาเยอะแยะมากมายเพียงเพราะความพยายามบวกกับความรู้นะครับเอามาผสมกันนะยิ่งถ้าทำคนเดียวนะแล้วก็ประสบความสำเร็จก็ถือว่าดีนะแต่เท่าที่นะถ้าใครฟังรายการกันมาตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นทีมสิ่งประดิษฐ์นะก็คือทีมนักประดิษฐ์เลยก็เห็นว่ามีทีมไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาแล้วก็จะโคกับอาจารย์ที่ปรึกษานะครับหรือว่าอาจารย์ที่มาดูแลในเรื่องของโครงการนะครับโครงงานวิทยาศาสตร์ตรงนี้เนี่ยแหละนะที่สามารถนำ นำไปพัฒนาอะไรได้อีกเยอะบางทีไปคว้ารางวัลคว้ากล่องกันมาบางทีก็นะครับไป ต่อยอดในเชิงพาณิชย์ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะครับอ่ะตรงนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับทีมคณะนักประดิษฐ์และนักวิจัยไทยที่สามารถไปคว้ารางวัลจากการประกวดประดิษฐกรรมและนวัตกรรมระดับนานาชาติได้ตรงนี้นะครับยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งครับและนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าครับวิทย์ทั่วไทยครับจะพาคุณผู้ฟังไปจังหวัดตรังครับคุณผู้ฟังมีกลุ่มอารักขาพืชตรังสำนักงานเกษตรจังหวัดตรังครับผลิตขยายเชื้อราบิวเวอเรียและเมตาไรเซียมเพื่อเตรียมไว้บริการให้พี่น้องเกษตรกรครับอ่าใครคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่เป็นเกษตรกรที่เป็นชาวเกษตรหรือว่านะชาวเกษตรกรหรือว่ามีญาติพี่น้องที่เป็นเกษตรกรนะครับที่อยู่จังหวัดตรังนะหรือจะอยู่ภาคไหนก็แล้วแต่ก็มาฟังกันตรงนี้ได้เลยในช่วงหน้าช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย มาถึงช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นครับสำหรับเรื่องราวของนะวิทย์ทั่วไทยก่อนที่จะเข้าสู่วิทย์ทั่วไทยครับคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังมีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากผมนำเสนออะไรนะครับบอกกันเข้ามาได้ครับมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายังสถานีวิทยุออนไลน์ตรงนี้นะครับทั้งทาง Facebook ก็ดีก็พิมพ์ว่า RMUTP Live นะครับแฟนเพจนี่ชื่อแฟนเพจเลยนะ RMUTP Live เข้ามาปุ๊บก็มีเจ้าหน้าที่รอทักแชทกับคุณผู้ฟังอยู่นะ inbox กันเข้ามาได้ทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางเลยไม่ยากเลยคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ณขณะนี้แล้วใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ติชมรายการมีคำแนะนำอยากให้ผมนำเสนออะไรบอกกันเข้ามาได้เลยนะใต้คลิปเสียงจะมีช่องคอมเมนต์ก็พิมพ์นะครับ request กันเข้ามาได้เลยนะสำหรับเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะครับมีเรื่องราววันนี้จะพาคุณผู้ฟังไปจังหวัดตรังครับกลุ่มอารักขาพืชตรังนะสำนักงานเกษตรจังหวัดตรังครับผลิตขยายเชื้อราบิวเวอเรียและเมตาไรเซียมเพื่อเตรียมไว้บริการให้พี่น้องเกษตรกรครับอ่ามาดูรายละเอียดตรงนี้กันเลยนะนายวสันต์สุขสุวรรณครับเกษตรจังหวัดตรังมอบหมายให้นางสุภชาณพัทลุงหัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชพร้อมเจ้าหน้าที่กลุ่มอารักขาพืชผลิตขยายเชื้อราบิวเวอเรียและเมตาไรเซียมนะเชื้อสดเลยนะเพื่อเตรียมพร้อมไว้สำหรับให้บริการพี่น้องเกษตรกรที่มาขอรับบริการนะครับสำหรับการเข้าทำลายแมลงของเชื้อราบิวเวอเรียสปอร์เชื้อราตกติดอยู่กับผนังลำตัวแมลงเข้าสู่ตัวแมลงทางผนังลำตัวนะรูหายใจบาดแผลบนผนังลำตัวความชื้นเหมาะสมกับการงอกสปอร์จะแทงทะลุผิวหนังลำตัวเชื้อราจะงอกสู่ช่องว่างลำตัวแมลงเจริญเติบโตสร้างเส้นใยมากมายทำลายแมลงเมื่อแมลงตายนะเส้นใยจะแทงผ่านผนังลำตัวแมลงออกสู่ภายนอกตัวแมลงสปอร์จะแพร่กระจายไปตามลมฝนหรือติดกับตัวแมลงนะเชื้อราจึงสามารถขยายพันธุ์ต่อได้และเมื่อสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมก็จะทำลายแมลงศัตรูต่อไปนะทั้งนี้การเข้าทำลายแมลงของเชื้อราเมตาไรเซียมเมื่อสปอร์เชื้อราเมตาไรเซียมตกบนตัวแมลงเข้าสู่แมลงทางผิวหนังหรือช่องว่างของลำตัวรวมทั้งจะสร้างเอนไซม์ไคติเนสนะเพื่อช่วยย่อยผนังบางส่วนและงอกสปอร์แทงผ่านลำตัวเข้าไปเจริญเพิ่มปริมาณทำให้แมลงเกิดโรคและตายในที่สุดนะครับแมลงที่ตายด้วยเชื้อราเมตาไรเซียมจะมีลักษณะลำตัวแข็งมีเชื้อราขึ้นปกคลุมลำตัวภายนอกเป็นสีเขียวนะซึ่งระยะเวลาในการเข้าทำลายจะเร็วหรือช้าเนี่ยขึ้นกับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมได้แก่อุณหภูมิและความชื้นอุณหภูมิที่เหมาะสมจะอยู่ในช่วง ยี่สิบ ห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสและความชื้นมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแสงแดดจะมีรังสี ยู วี ที่มีผลยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา นอกจากนี้ครับความรุนแรงของเชื้อจะรุนแรงมากหรือน้อยนะยังขึ้นกับลักษณะพันธุกรรมของเชื้อความแข็งแรงหรือภูมิต้านทานของแมลงอีกด้วยนะครับก็เห็นว่ามีเรื่องราว เอ่อ เรื่องราวตรงนี้คล้ายๆศาสตร์ทางด้านชีววิทยาเนาะเห็นว่าชีววิทยาเนี่ยเป็นเรื่องราวของการศึกษาสิ่งมีชีวิตนะคุณผู้ฟังก็เห็นว่า ก็ในแวดวงเกษตรก็จะมีการนะครับก็จะมีเรื่องราวเนี่ยแหละทางชีววิทยาเข้าไปประยุกต์ใช้ในแวดวงการเกษตรในเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับอ่ะก็ถือว่านะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่นะครับก็ นะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ นะน่าสนใจนะครับแล้วก็นะครับน่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษานะในแวดวงการเกษตรนะครับ นะบางทีเนี่ยเรื่องของการเกษตรเนี่ยบางทีมีการใช้วิทยาศาสตร์หรือเรื่องราวของการใช้ชีววิทยาเนี่ยโดยไม่รู้ตัวนะทั้งที่รู้ตัวแล้วก็ไม่รู้ตัวนะครับนะบางท่านก็ว่าเรียนวิทยาศาสตร์ไปทำไมเรียนคณิตศาสตร์ไปทำไมนะก็เห็นว่าเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถนะครับนำไปประยุกต์ใช้ในสิ่งรอบตัวเนี่ยเยอะแยะนะครับในแวดวงเกษตรเนี่ยมันมีการนำไปประยุกต์เนี่ยเยอะแยะมากมายในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เรื่องราวของชีววิทยาตรงนี้นะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยกับเรื่องราวของกลุ่มอารักขาพืชตรังนะครับสำนักงานเกษตรจังหวัดตรังเนี่ยผลิตขยายเชื้อราบิวเรียและเมตาไรเซียมเพื่อเตรียมไว้บริการให้พี่น้องเกษตรกรนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับช่วงหน้าวิศนาโลกครับนะจะรับได้หรือไม่รับได้หรือเปล่านะหลายบริษัทในสหรัฐอเมริกาเริ่มใช้ เอ ไอ ครับเข้ามาช่วยงาน เอช อาร์ อย่างที่บอก เอช อาร์ ก็คือเรื่องราวของการบริหารงานบุคคล นึกถึงเรื่องราวของการรับสมัครคนเข้าทำงานเนี่ยนะอ่ะทีนี้จะใช้ ระบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยคัดคนเข้าทำงานนะลองนึกภาพดูว่าจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวได้ฟังกันแน่นอนในช่วงของวิทย์สถานโลกครับไปฟังกันต่อเลยครับ ช่วงวิทย์สถานโลก ช่วงนี้วิทย์สถานโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนนะทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP LIVE ครับวิทย์สถานโลกในช่วงนี้นะครับ นะจะรับได้หรือไม่รับได้หรือเปล่านะเขาบอกว่าบริษัทในสหรัฐอเมริกาเริ่มใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ครับในแผนกทรัพยากรมนุษย์หรือ เอช อาร์ ทำให้ประชากรนะครับสองในสามนะของสหรัฐเกิดความไม่พอใจที่ชีวิตต้องมาอยู่ในเงื้อมมือของเครื่องจักรหรือ เอ ไอ นั่นเองนะเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือที่นะครับคุณผู้ฟังรู้จักกันดีว่า เอ ไอ นั้นเนี่ยช่างเป็นเทคโนโลยีที่มีความมหัศจรรย์ซึ่งได้เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระการทำงานของมนุษย์ได้เป็นอย่างมากโดยงานวิจัยเรื่อง เอ ไอ ของธนาคาร Goldman Sachs นะครับ นะธนาคารโกลแมนแซกเนี่ยนะเอ่อบอกว่าในอนาคตอันใกล้นี้ เอ ไอ ครับจะเข้ามาทำงานแทนมนุษย์เป็นจำนวนราว หนึ่งในสี่ของงานทั้งหมดทั้งในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในยุโรปนะครับในขณะที่ปัจจุบันบริษัทต่างๆในสหรัฐอเมริกาก็เริ่มใช้นะก็ได้เริ่มใช้ เอ ไอ นะในการตัดสินใจเรื่องหน้าที่การงานของมนุษย์ผ่านแผนกทรัพยากรมนุษย์ นะครับหรือบริหารงานบุคคลเนี่ยนะหรือว่า เอช อาร์ เนี่ยนะครับอีกด้วยเพื่อร่นระยะเวลาการทำงานและประหยัดค่าใช้จ่ายตั้งแต่กระบวนการคัดคนเข้ามาทำงานอ่าใช้ เอ ไอ คัดคนนะฮะคุณผู้ฟังไปจนถึงการเลื่อนตำแหน่งและยกเลิกสัญญาโดย เอ ไอ เอาแล้วนะครับเดี๋ยวอนาคตอันใกล้นี้นะครับนะชีวิตของคนนะชีวิตของมนุษย์เงินเดือนอาจจะต้องนะครับขึ้นอยู่กับ เอ ไอ นะคุณผู้ฟังโดยผลการสำรวจของสำนักวิจัยพิวนะครับได้บอกว่าพนักงานบริษัทมากกว่าสองในสามจากกลุ่มตัวอย่างกลับมอง เอ ไอ ไปในเชิงลบอ้าวซะงั้นนะเนื่องจากผู้คนกลุ่มนี้เชื่อว่า เอ ไอ จะส่งผลเสียต่อการทำงานและเศรษฐกิจเอ่อเศรษฐกิจมากกว่าที่จะได้ประโยชน์นะครับเมื่อดูจากการทำงานของ เอ ไอ ในปัจจุบันที่ยังไม่สามารถวิเคราะห์เรื่องราวที่ซับซ้อนอย่างเศรษฐกิจและอารมณ์ของของมนุษย์เนี่ยนะได้ดีพอจนอาจทำให้เกิดความลำเอียงทางด้านชาติพันธุ์หรือสภาพการเงินของบุคคลได้แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะผู้คนส่วนน้อยในแบบสำรวจนี้ที่เชื่อว่า เอ ไอ จะไม่สร้างความลำเอียงใดๆแก่มนุษย์อย่างอายุและจะสามารถก้าวข้ามระบบการจ้างงานแบบเดิมๆในอดีตให้ได้ดีและซื่อตรงมากกว่าที่เคยอ่ะก็ติดตามกันต่อไปนะครับในสหรัฐอเมริกาก็เกิดเรื่องซะแล้วนะกับการใช้ เอ ไอ คัดคนเข้าทำงานเนี่ยนะคุณผู้ฟังนะหรือใช้ เอ ไอ ในการเลื่อนคนนะครับเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นหรือว่านะ เอ ไอ ไปยกเลิกสัญญานะครับสัญญาจ้างสัญญาอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่นะครับอ่ะก็เป็นเรื่องเอ่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาณขณะนี้ซึ่งไม่แน่ใจว่าในอนาคตข้างหน้ามีสิทธิ์จะลามไปทั่วโลกรวมถึงจะมาไทยหรือไม่นะครับ เอ ไอ มาหาแล้วนะเธอนะประมาณนี้หรือเปล่านะครับก็ไม่แน่นะอนาคตข้างหน้าบางทีจะไปสมัครงานที่บริษัทไหนองค์กรใดเนี่ยนะครับ นะก็อาจจะต้องใช้ก็อาจจะต้องใช้พึ่งโชคชะตานะครับโดย เอ ไอ เนี่ยแหละนะ เอ ไอ เป็นคนคัดเลือกเนี่ยบางทีก็อาจจะต้องพึ่งพึ่งโชคชะตากันมากยิ่งขึ้นนะครับขนาดคนคัดคนกันเอง ยังอาจจะต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเลยนะเพื่อที่จะได้งานเพื่อที่จะได้ ทำงานในบริษัทที่ต้องการนะครับคราวนี้ เอ ไอ เข้ามาทำงานเข้ามาแทนที่ในระบบ เอช อาร์ เนี่ยผมก็ยังนึกภาพไม่ออกนะอาจจะต้องไปพึ่งดวงนะครับรอบประเทศไทยเลยหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับไม่แน่นะครับบางทีเราอาจจะไม่ชอบ เอ ไอ เข้ามาทำงานอะไรก็ไม่รู้นะก็มาแทนคนโน้นทีแทนคนนี้ทีเข้ามาแย่งงานไม่แน่ครับบางทีอาจจะเคยชินไปเลยก็ได้โดยที่ไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับอ่ะก็นี่คือเรื่องราวของวิสถานโลกครับในเรื่องราวที่จะมารับมือในเรื่องราวของ เอ ไอ กับการที่เอา เอ ไอ มาอยู่ในชีวิตของคนเรานะอ่ะก็ต้องตามกันออกไปไม่แน่ครับอนาคตข้างหน้าอาจจะชินกับระบบ เอ ไอ ก็ได้ไม่รู้ว่าชอบไม่ชอบแต่ก็ชินแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะมาถึงท้ายรายการครับใครที่ฟังไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ฟังนะครับเข้าไปที่ YouTube ของ RMUTP Live เลยนะมีเรื่องราวนะครับหลากหลายรายการหลากหลายคลิปเสียงนะมีหลากหลายตอนนะครับมีปกคลิป นะปกเอ่อปกคลิปภาพสวยงามเลยนะครับหน้าที่จะเข้าไปฟังเลยทีเดียวคุณผู้ฟังเลือกรายการเลือกตอนที่คุณผู้ฟังอยากจะฟังคลิกเข้าไปปุ๊บฟังกันได้เลยอยู่ที่ไหนก็สามารถฟังกันได้กับ YouTube ของ RMUTP Live และถ้ามีอยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะครับก็เข้าไปที่ YouTube RMUTP Live เข้าไปแล้วก็อย่าลืมเลยนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิธีเด็ดเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด